ค่ะท่านผู้ชมในช่วงที่ 3 นะคะ ดิฉันธัญมนสุริยาศักดิ์ก็ยังอยู่กับอาจารย์แอนนาสุภัสสรสีงามนะคะ
ค่ะ
นี้เราไม่รอช้าแล้วค่ะอาจารย์มีดาว2องค์นะคะ
ค่ะ ใช่เป็นดาวใหญ่ด้วย
ที่โคจรส่งผลถึงราศีตุลโดยตรงนะคะ
ค่ะ
เราเอาองค์แรกก่อนอาจารย์เอาบาปก่อน
ค่ะ
นะคะ
ใช่นะคะ
เอาบาปก่อนก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยค่ะตอนนี้ดาวเสาร์อยู่หน้าบ้านนะคะของคนราศีตุล
อ่ะ ค่ะ ใช่ เรียกว่าเป็นศูนย์พาหะเลยของราศีตุลหรือว่าชาวราศีตุลนะคะคราวนี้พอมีดาวพระเสาร์อยู่หน้าบ้านเนี่ยก็เลยบอกทุกข์ยากนะคะหนักเหนื่อยเรื่องอะไรเรื่องการเงินค่ะอยู่หน้าบ้านนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามองบวกไว้ก็คือหนักเหนื่อยการทำอะไรที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าจะให้มาซึ่งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยความยากความเหนื่อยความเหน็ดความลำบากเนี่ยให้มันทุกข์แค่นี้อย่าไปทุกข์มากกว่านี้ค่ะ
ศูนย์พาหะ ค่ะ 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 ค่ะ
อย่าไปแบบวางแผนอะไรที่ว่ามันเกินเรื่องเกินกำลังไม่งั้นเนี่ยก็จะส่งผลว่านอกจากเหน็ดเหนื่อยแล้วก็จะมีเรื่องของทุกข์มาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทุกข์กายทุกข์ใจลำบากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเสาเป็นศูนย์พาหะก็คืออยู่นำหน้าลัคนานะคะก็หมายความว่าตรงนี้เหนื่อยยากในเรื่องการหาเงินหารายได้นะคะเหนื่อยยากในเรื่องของการเก็บนะคะตรงนี้ก็เลยก็บอกว่าการทำตรงนี้นะคะต้องทำความหมายดาวเสาร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็ว่าถ้าว่ามันเหน็ดเหนื่อยมันยากมันนานทำตามความหมายดาวเลยค่ะทำเรื่องระยะยาวโครงการยาวนะคะบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์รถนะคะหรือว่าประกอบอาชีพตามความหมายดาวเสาร์ค่ะอาจารย์ตรงนี้ก็เหน็ดเหนื่อยขายของเก่านะคะทำอะไรที่มันแก้ไขนะคะซ่อมแซมบำรุงนะคะจากตรงนี้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วเสาร์เนี่ยอาจารย์อยู่ภพการเงิน
ใช่
ทายว่าได้เงินหรือเสียเงิน
อันนี้ถ้าว่ามีเสาองค์เดียวเนี่ยทายว่าเสียเงินก่อนเลยค่ะนะคะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ได้นี่ก็ได้ด้วยเพราะเสาก็ได้ตำแหน่งดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ เสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุ
ใช่ค่ะ
มาลอยอยู่ในภพการเงินเป็นภพดีทั้งคู่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วขณะนี้ดาวเสาร์เป็นยังไง
ค่ะตอนนี้ดาวเสาร์พักค่ะ
ค่ะ
แล้ว คำว่าดาวเสาร์พักก็คือเหมือนอธิบายเหมือนเบรกแรกว่าเสาร์พักคือเสาไม่เดินถอยหลังนะคะการคิดจะทำอะไรเนี่ยก็หยุดพักด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอะไรเรื่องของความทุกข์ความยากเรื่องของบ้านนะคะเรื่องการหาเงินหารายได้นี่ก็ทุกข์ยากเหนื่อยด้วย
ก็แปลว่าไม่ได้ด้วยนะคะ
ใช่นะคะ
คือดาวเสาร์เนี่ยอาจารย์เขามากองอยู่ไงคะ
ค่ะ
มากองอยู่หน้าบ้าน
ใช่
ตำแหน่งเนี่ยก็คือได้ตำแหน่งราชา
ราชาใช่ค่ะ
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง
ใช่ค่ะ
นะคะตามความหมายเนี่ยเราต้องทายว่าได้เงินก่อน
ค่ะ
นะคะแต่ณขณะนี้ดาวเสาร์โคจรพักอยู่
ใช่
แล้วจะพักไปมากเลยพักจนถึง0องศาเลย
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่า ดาวเสาร์เนี่ยมันส่งกระแสถึงคนราศีตุลเนี่ยโดยตรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเรามองเป็นรถค่ะอาจารย์
ค่ะ
เราเนี่ยเป็นราศีตุลตั้งอยู่
ค่ะ
รถคือดาวเสาร์
ค่ะ
ถอยมา
ค่ะ
ชนเรา
จะชนเราแล้วค่ะ
ชนไหมคะ
ยังอีกนิดนึงค่ะ
ก็แปลว่า
อีกนิดเดียว
จะชนแล้ว
ใช่
เหลือแค่ประมาณ35ลิบดาเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เราอะตั้งอยู่อาจารย์เราตกใจไหม
ตกใจสิคะ
ตกใจนะคะเพราะฉะนั้นบอกว่าจริงๆฉันต้องได้เงินแต่ทำไมถอยมาจะ
ใช่ ใช่ ใช่
ชนฉันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่
คนที่มีลัคนาราศีตุลนะคะให้รอนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้ดาวเสาร์เนี่ยนะคะท่านโคจรกลับไปก่อนก็คือจะเริ่มโคจรเนี่ยประมาณเดือนกรกฎานะคะแต่ระหว่างโคจรกลับไปอาจารย์
ค่ะ กรกฎาใช่ค่ะ ค่ะ
เขายังเสวยฤกษ์ที่ร้ายอยู่
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่ายังไม่ได้เงินอยู่ดี
ต้องรออีกสักนิดนึงค่ะ
นะคะ รอประมาณเนี่ยอาจารย์ไปแลดูไปเหลือบแลดูไปแอบดูก็ได้นะคะว่าประมาณวันที่28 กันยา
ค่ะ ค่ะ ใช่ นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดาวเสาร์ถึงจะเสวยราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นคนราศีตุลนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านจะซื้อจะขายนะคะในเรื่องของบ้าน
ใช่ ค่ะ
ถ้าจะซื้อบ้านก็แปลว่ามีสตังค์ไปซื้อ
ค่ะ
เพราะว่าดาวเสาร์ได้ตำแหน่งราชา
ค่ะ
จะขายบ้าน
ก็ได้
ก็ขายได้
ใช่ค่ะ
ในช่วงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นรอนิดหนึ่งนะคะเรื่องของการจะซื้อจะขายบ้านนะคะนี่มาดูดาวพฤหัสบดีค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะอันนี้
นะคะ มาลอยอยู่ภพกรรมะของคนราศีตุลอันนี้ทายดีหรือว่าทายเสีย
ใช่ ใช่ อันนี้ก็มีดีมีเสียเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่เสียก็เสียไม่มากนะคะ เพราะว่าหนึ่งว่าเป็นเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นเจ้าเรือนอริ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาหรือชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการทำสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะเหน็ดเหนื่อยยากนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าโชคดีประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็เป็นที่รักใคร่หมายถึงว่าตัวเองเนี่ยจะตั้งหลักปักฐานได้เลยนะคะสำเร็จเรื่องงานและดาวพฤหัสเนี่ยยังรวมถึงเงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะอาจารย์คะได้ตำแหน่งดีด้วยนะคะในรอบ
ค่ะ ค่ะ
12 ปีได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเด่นดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการติดต่อก็ได้เจรจาในหน้านะคะนำมาซึ่งชื่อเสียงนะคะแล้วก็ในเรื่องของวงสังคมพี่น้องนะคะตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะจากตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอวันที่11อาจารย์ไปดูมาว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย
ใช่ เนอะ จะยกย้าย
ท่านจะย้ายมานะคะอยู่ในภพลาภะของคนราศีตุล
ใช่ ใช่ อันนี้ได้ตำแหน่งด้วยค่ะอาจารย์
ตำแหน่งด้วยว่า
ได้สิงหเกณฑ์นะคะเป็น 11 แก่ลักษณ์ของลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพฤหัสเป็น
ค่ะ
11 แก่ลักษณ์เนี่ยสิงหเกณฑ์เป็น 11 จะฟุ่งเฟือง คนลือเรื่องลาภเหลือหลายค่ะอาจารย์
อือหื
เพราะฉะนั้นก็จะดีนะคะในเรื่องของลาภผลเงินทองนะคะ
อ ค่ะ คนราศีตุล
ใช่แล้วก็จะดีในเรื่องของสติปัญญาความรู้นะคะตัวเองเนี่ยเหน็ดเหนื่อยมาในเรื่องของงานก็จะได้รับในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะคะโชคลาภนะคะจากตัวเองทำเองเพราะว่าเข้าพบงานแต่ว่าที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยนิดนึงแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
ดาวพระพฤหัสเนี่ยก็พักหลายเดือนด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะอึดอัดอยู่นะคะแต่ก็ยังส่งผลดีค่ะอาจารย์ถือว่าโดยรวมนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้แปลว่า ลาภเนี่ยแปลว่าลาภผลรายได้สิ่งที่เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มันมาจากเจ้าเรือนสองเรือนนะคะมาจากเรือนอริเรือนหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาจากภพสหัชชะอีกเรือนหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้เราต้องแบ่งเนาะ
ต้องแบ่งค่ะ
ต้องแบ่งว่าถ้าท่านเกิดภาคกลางคืนก็คือตั้งแต่
ค่ะ
18 นาฬิกา
8 นาฬิกาใช่
นะคะจนถึง6โมงเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยแปลว่าเจ้าเรือนอริลาภะ
ค่ะ เป็น อริ ใช่
คนนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนท่านที่เกิดกลางวันนะคะก็เป็นเจ้าเรือนลาภะ
ค่ะ เจ้าเรือน ค่ะ
สหัชชะ
ค่ะ
อันนี้คนราศีตุลแบ่งนะคะแบ่งกลางวันและกลางคืนถ้าท่านเกิดกลางคืนเนี่ยท่านจะเหนื่อยหน่อยนะคะการได้ลาภผลนั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ส่วนท่านที่เกิดกลางวันไม่ต้องเหนื่อยเลยนะคะแปลว่าเจ้าเรือนสหัชชะมาลอยอยู่ภพลาภะแปลว่าสังคมที่ท่านอยู่
ค่ะอันนี้ก็ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะจะนำมาซึ่งลาภผลรายได้เพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่ท่านอยู่ในภพลาภะเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะ
อุดมเกณฑ์ใช่ค่ะ
อุดมแปลว่าเยอะแปลว่ามาก
เยอะ มากใช่ค่ะ
นะคะนี่ถ้าเราแบ่งวัยอาจารย์
อ๋อ
แบ่งวัยถ้าเป็นวัยเด็ก
ค่ะ
วัยกำลังศึกษา
ค่ะอันนี้ดีเรื่องของการศึกษาเลยค่ะการเรียนต่อ
การเรียน
ใช่
ค่ะ
การเรียนต่อในพฤหัสได้ตำแหน่งดีนะคะส่งคุณส่งผลให้กับเจ้าชะตานะคะสหัชชะคือการเดินทางด้วยคือสังคมด้วยได้สังคมกับครูบาอาจารย์ผู้ที่มีความรู้การศึกษาระดับที่อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
เป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์เป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญแต่ละเรื่องนะคะ
ค่ะ แปลว่าคุณครูรักละคนราศีตุลเพราะฉะนั้นนักศึกษานะคะผู้ที่อยู่ในวัยของเรื่องการศึกษาก็แปลว่าการเรียนท่านจะดี
คุณครูรักละใช่ ใช่ ค่ะ ดีมากค่ะ
ลาภะนี่มีโอกาสได้เกียรตินิยมไหมอาจารย์
มีโอกาสค่ะได้ตำแหน่งดีด้วย
เนาะ เพราะว่าความหมายเนี่ยคือลาภะ
ใช่
ลาภะแปลว่าสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันแล้วได้มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั้นในรุ่นนักศึกษานะคะแปลว่าท่านจะได้รับเกียรติเป็นความรู้นะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าเราเถิบมาอีกนิดนึงอาจารย์เรียนจบแล้วมีการมีงานทำละ
ค่ะ ค่ะ
นะอยู่ในช่วงของการกำลังหาเงินพอดีเลย
ค่ะ
นะคะในวัยที่จะมีคนรักด้วยมีคู่ครองด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงคะ
อันเนี้ย ก็บอกว่าพฤหัสเนี่ยนะคะเป็น11แก่ลักษณ์เป็นอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าอุดมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอะไรนะคะเรื่องของลาภผลเงินทองอย่างที่อาจารย์ว่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของอะไรในเรื่องของงานก็ได้นะคะในเรื่องของการติดต่อก็ได้นะคะและตรงนี้งานก็ดีด้วยนะคะเป็นภพลาภะแล้วก็พฤหัสเป็น11เนี่ยเรื่องของคู่ครองเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ คู่ครอง
เงินนะคะถือว่าดีหลายอย่างเลยค่ะ
อืม ค่ะอยู่ในวัย
ใช่
หาเงินแล้วก็วัยความรักด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปนะประมาณว่าคนอายุกลางนะคะกลางวัยก็คือในวัยแห่งความรักเนี่ยถือว่าท่านจะได้สิ่งที่มาเพิ่มขึ้น
ใช่ ไม่เสียค่ะ ใช่ ถือว่า ใช่
เพิ่มขึ้นก็คือ1อาจจะมีคนรักเพิ่มขึ้น
ใช่
พอมีคนรักแล้วเป็นไงคะมีบุตรเพิ่มขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นทายดีสถานเดียว
ค่ะ ไม่ช่วย ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้สำหรับดาวที่เป็นลาภะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วถ้าหากอาวุโสขึ้นมาหน่อยละอาจารย์แก่แล้วเนี่ย
อ๋อ
นะคะ
โอ้อันนี้ก็
เป็นยังไงคะ
ถ้าเป็นอาวุโส
ไม่เอาละความรักก็ไม่เอาละนะคะเรียนก็ไม่เอาละจะเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นที่ปรึกษาเลยค่ะอาจารย์นะคะแล้วก็พฤหัสเป็น11แก่รักเนี่ยนอกจากเป็นที่ปรึกษาแล้วก็บอกครูไปหาศิษย์เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่าเนี่ยจะดูแลค่ะ
ค่ะ
จะดูแล
อ๋อ
take care พาไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ อ๋อ
สังสรรค์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาราศีตุลเนี่ยจะโชคดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้อย่างนี้ก็แปลว่าอาจารย์มา
ได้รับของฝากของขวัญนะคะ
โชคดีนะคะอาจารย์บังเอิญ
แล้วก็ได้เดินทางด้วยนะคะ
เป็นชาวราศีตุลด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ตรงนี้
มีโอกาสเนาะอายุมากแล้วไปเที่ยวบ้าง
ใช่ ไปเที่ยวแล้วเที่ยวไกลด้วยนะคะ
นะคะ ค่ะ
ผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่าพาไปนะคะ
อืมสหัสชะ
ออกให้นะคะ
ออกให้ด้วย
พาไปเพราะว่าอยู่ในเรือนคู่มิตรไงคะ
ค่ะ ค่ะ
พฤหัส
อ๋ออาทิตย์เป็นมิตรกับครูแปลว่าดาวพฤหัสบดีอยู่บ้านของดาวอาทิตย์นั่นเอง
เป็นมิตรกับครูนะคะจากตรงนี้ ใช่ค่ะ
ทายดีสำหรับคนราศีตุล
ทายดีสั ใช่ค่ะ
นะคะ
อันนี้โชคดีมากๆเลย
โชคดีมากเลยนะคะต้องแบ่งไหมคะอาจารย์แบ่งวันไหม
ค่ะ อันเนี้ย
แบ่งกลางวันกลางคืนไหม
ก็ถือว่าโชคดีก็
ค่ะ
ถือว่า ถ้าว่าเสียก็เสียนิดหน่อยนะคะจากตรงนี้ถือหนูว่า
ค่ะ
ไม่ต้องแบ่งก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าเรือนถ้าว่าเป็นภาคกลางคืนเนี่ยเจ้าเรือนอริอาจจะมีในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
อุปสรรคปัญหาบ้างแต่ถามว่าได้ไปไหมก็ได้ไปเพราะว่าอยู่เรือนคู่มิตรนะคะอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พฤหัสไม่ให้โทษแล้วก็อยู่ในภพเรือนที่ดีได้ตำแหน่งที่ดีนะคะเสวยฤกษ์ที่ดีอันนี้ก็ถือว่าให้ดีให้ผลดีกับ
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีและก็ลัคนาราศีตุลนะคะ
อันนี้ทายดีสถานเดียว
ใช่ค่ะ
อีกองค์หนึ่งอาจารย์
โอ้อันนี้
องค์สุดท้าย
องค์สุดท้ายน่ากลัวมาก
ทุกคนน่ากลัวมากก็คือพระราหูนั่นเองอาจารย์พระราหูเนี่ยมาสถิตอยู่ในภพวินาศของคนราศีตุลเราจะบอกยังไงคะ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะต้องบอกก่อนว่าพระราหูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะ
ค่ะ ปุตตะค่ะ
เพราะฉะนั้นปุตตะคือ ให้ระวังนะคะก่อนแรกก่อนถึงจะเป็นภพวินาศเนี่ยภพที่เสียก็จริงแต่ว่าเจ้าเรือนที่มาเป็นเจ้าเรือนปุตตะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ชาวราศีตุลนะคะแล้วก็ลัคนาราศีตุลให้ระวังผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่าทำร้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำร้ายเรื่องอะไรในเรื่องของ เอกสารสัญญาทำให้เสียชื่อนะคะตรงนี้ก็ได้ด้วยคอยทำร้ายเจ้าชะตานะคะแต่ว่านะคะถ้าว่าในมองในเรื่องของมุมมองดีๆก็หมายถึงว่าพระราหูเนี่ยเป็นดาวองค์เดียวที่ได้รับการยกเว้นว่า
ค่ะ ค่ะ
พระราหูไปอยู่ในเรือนวินาศ
ค่ะ
ไปกัดกินความวินาศความวิบัติเสียแล้ว
ค่ะ
ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยไม่เกิดความวิบัติวินาศ
ค่ะ
แต่ตรงนี้นะคะก็ถือว่า 50-50 ละกันนะคะไอ้ที่เสียก็เสียไปไอ้ที่ดีก็ดีไปนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
คราวนี้เราก็ต้องดูในเรื่องของดาวตั้งรับด้วยนะคะตรงนี้นะคะแต่ว่าเสียนะเพราะว่าราหูอยู่ในเรือนพุธเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนคู่ศัตรูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้อยู่เหมือนเรือนคู่มิตรเพราะฉะนั้นก็ให้โทษแก่
อืมให้โทษสถานเดียวนะคะ
ใช่ นะคะ
ความหมายของคำว่าวินาศเนี่ยแปลว่าภัยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะคะอย่างอาจารย์แอนนาบอกว่าปุตตะวินาศ
ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่
อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่า
ใช่
นะคะวัยเนี่ยน้อยกว่าเรา
ใช่
ทีนี้พอมาอยู่ข้างหลังเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยพระราหูเนี่ยนะคะคือสำคัญเนี่ยคือไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรูนะคะตรงนี้แปลว่าให้โทษแต่ทีนี้คำว่าปุตตะที่จะให้โทษของคนลัคนาราศีตุลน่ะ
ใช่ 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 ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนที่อาวุโสน้อยกว่าทุกท่าน
ค่ะ
นะคะจะต้องไปพิจารณาดาวพระราหูด้วยพระราหูเป็นใครอาจารย์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คนที่เด็กกว่าที่อาจารย์ว่าเนี่ยเขามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
อืม อ๋ออันนี้ก็ต้องแบบว่าลักษณะก่อนปากหนาตาพองพุงยื่นหัวล้านนะคะตรงนี้คืออย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะคะเราก็ไม่ได้รวมหมดเหมาหมดนะคะ
ลักษณะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีให้วิเคราะห์ให้พินิจพิจารณาคือให้มองแล้วก็วิเคราะห์คือ
ค่ะ รูปร่าง
ใช่รูปร่าง
ค่ะปากหนา
ตาพอง
ตาพอง
พุงยื่น
หัวล้าน พุงยื่น
ใช่มีอักษรด้วยนะคะอาจารย์
มีอักษรด้วยค่ะเป็นไง
ค่ะ ค่ะอักษรเนี่ยเป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็ได้นะคะ
ชื่อเล่นชื่อจริงค่ะ
ยอยักษ์รอเรือนะคะลอลิงวอแหวนนะคะตรงนี้ก็ให้ระวังด้วยเหมือนกันคือเราไม่เหมาทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เราก็มีข้อจำกัดหรือว่าให้ดูรูปร่าง
ค่ะ
พยัญชนะนะคะอักษรนะคะตรงนี้
ค่ะ อาจารย์จะได้ระวังไว้นะคะว่าคนที่อาวุโสน้อยกว่าเราเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีอักษรและอาจารย์จดไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ จะได้ระวังว่าถ้าเข้ามาหา
ค่ะ ค่ะ
ท่านนะคะท่านจะต้องระวังนะคะ
ก็ให้ระวัง ใช่นะคะ
นั้นท่านที่มีลัคนาราศีตุลก็ต้องระวังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนระวังเหมือนอาจารย์ธัญมนนี่แหละนะว่าระวังเด็กที่อายุน้อยกว่าท่านเขาจะมาทำร้ายเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะภัยที่ไม่รู้ตัวนะคะบางทีเราก็ใช่
ค่ะ หมดแล้วอาจารย์คุยไปคุยมาหมดซะแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าหมดเวลาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนะคะวันนักโหราศาสตร์แห่งชาตินะคะ
โอ้หมดซะแล้วนะคะ ค่ะ นะคะ ค่ะ ฝากนิดนึงค่ะ วันนักโหราศาสตร์ 2558 นะคะของทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ
ค่ะ วันที่ 6 มิถุนา
ใช่นะคะ
ค่ะ
โดยอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะอันนี้มีงานทั้งวันเลยนะคะแล้วก็ให้ความรู้นะคะแล้วก็สนุกสนานด้วยนะคะจากตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสถานีโทรทัศน์ช่องสุวรรณภูมิที่ให้เราชาวคณะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะได้มาเผยแผ่ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
วันนี้ดิฉันธัญมนสุริยาศักดิ์และอาจารย์สุภัสสร สีงามต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะโอกาสหน้าก็จะมาพบกับท่านใหม่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ